โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับผมก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเอา The Best เชิญเข้าห้องผมติดทำคลิปขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับนะโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องรองเท้าตัวใหม่กันนะครับผมเป็นรองเท้าเสือนะครับแล้วก็ จะมีเป็นเกี่ยวกับกล้ามทองหรือว่าสักทองที่หลายๆคนรอคอยนะครับผมที่เดี๋ยวค่อยพูดกันกันละกันนะครับแล้วก็จะมาลองเล่นกิจกรรมเซิร์ฟไทยกันด้วยว่าอันไหนออกง่ายอันไหนออกยากนั่นเองในตอนนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับผมท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของรองเท้าใหม่กันดีกว่าซึ่งรองเท้าใหม่เนี่ยมันก็เป็นรองเท้าที่สามารถใส่ทั้งชายแล้วก็หญิงด้วยนะครับผมคือรองเท้าเสือนะครับผมตัวนี้เลยฮะเน่เป็นไงโอ้โหเป็น slipper tiger นะครับผมมีรองเท้าแพนด้านะครับผมรองเท้าหมีรองเท้าวัวนะครับผมแล้วก็รองเท้าเสือตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับนี่รองเท้าเสือตัวนี้ก็เป็นรองเท้าที่ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่ารองเท้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีชุดคู่เหมือนไม่ได้มีชุดที่มาคู่กับรองเท้าเหมือนกับตัวแพนด้าหรือว่าตัววัวนะครับผมคือตัวเนี้ย มันจะเป็นรองเท้าแบบว่าเดี่ยวๆเลยนะครับผมเดี่ยวๆเลยคือไม่มีชุดคู่เลยซึ่งเซิร์ฟอื่นเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับ กิจกรรมเติมครบนะครับผมเติมครบแล้วก็รับฟรีนั่นเองนะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยผมยังไม่ชัวร์ว่าจะมาตอนไหนแล้วก็จะมาแบบไหนนะครับผมเพียงแค่เอามารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับผมว่ามันมีรองเท้าตัวนี้เนี่ยเข้ามาในบางเซิร์ฟเวอร์แล้วนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นลายน้องเสือแบบนี้เลยนะครับผมน่ารักมากๆท่านผู้ชมเป็นเสือแบบกลมๆดุกดิกดุกดิกนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นขนของเสือเนี่ยออกมาตรงหูด้วยนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วก็รองเท้านี้เนี่ยสำคัญเลยนะครับผมคือมันสามารถใส่ได้ทั้งชายและก็หญิงด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นแบบนี้เลยครับสำหรับตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้เลยเวลาใส่นะครับผมก็เป็นรองเท้าน้องเสือนะครับผมไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเป็นยังไงรองเท้าใหม่น่ารักหรือเปล่านะครับผมก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาจะเอาเข้ามาแบบไหนนะครับผมหรือว่าจะเอาเข้ามาแบบว่าเติมครบแล้วฟรีแบบเซิร์ฟอื่นหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าชุดเพราะว่าตัวรองเท้าตัวนี้เนี่ยมันไม่มีชุดนั่นเอง นะครับผมก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมขอทำคลิปก่อนได้ไหมแป๊บนึงแป๊บนึง นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเราไปพูดถึงกล้ามทองหรือว่าสักทองกันดีกว่านะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้เลยฮะ นี่นะครับผมกล้ามทองนะครับหรือว่าสักทองที่มีชื่อว่า Golden Band ตัวนี้นะครับผมก็จะมาเป็น ตู้อีโวในคืนนี้นั่นเองนะครับเป็นตู้อีโวที่มาแยกกับตู้ปัจจุบันนะครับผมก็น่าจะ กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็สักทองก็น่าจะแพงที่สุดเหมือนเดิมด้วยเพราะว่าได้รับความนิยมมากที่สุดนั่นเองนะครับผมนี่หลายคนก็ถามมาว่าพี่ผ้าปิดปากลาวาเนี่ยจะกลับมาตอนไหนนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามันจะกลับมาแบบใกล้ๆจริงๆเนี่ยผมจะอัปเดตให้ฟังกันอีกทีก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็หัวบาวันด้วยนะครับผมก็รอกันต่อไปนะครับนะตอนนี้ก็เอาโฟกัสที่กล้ามทองก่อนนะครับผมที่มันจะมาในคืนนี้นั่นเองนะครับ ก็ในเวลากิจกรรมนะครับผมก็มา7วันเนาะ20ถึง26น่าจะใช่20ถึง26นะครับสำหรับสักทองตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ใครที่รอนะครับผมกล้ามทองก็สามารถนะครับผมสามารถเก็บเงินแล้วก็สุ่มกันได้เลยแต่ว่ามันก็มาคืนนี้แล้วเนาะไม่รู้จะบอกทันหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยได้บอกไปแล้วนะครับผมในคลิปใน TikTok เมื่อสักประมาณ2วันก่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สักฟงสักฟ้าสักดำนะครับผมก็จะมาด้วยนะครับผมสำหรับใครที่รอเนาะนี่รอได้เลยนะครับผมสักดำสักฟ้าก็มาเช่นเดียวกันนะครับผมการแต่งตัวผมคงไม่ต้องแต่งให้ดูแล้วมั้งเพราะแบบก็น่าจะแต่งเป็นกันอยู่แล้วเนาะกล้ามทองแบบคนใส่เยอะมากๆนะครับผมมาทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับผมนะไม่ต้องห่วงนะครับผมนะเหมือนเดิมเลยเป็นตู้อีเวอร์เหมือนเดิมเลยแล้วก็กิจกรรมในปัจจุบันที่กำลังจะหมดนะครับผมก็จะมีตัวนี้ครับเหลืออีก32 ชั่วโมงนะครับผมเป็นตู้สุ่ม 8 ทีที่มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้สุ่มเลยเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มไปเลยดีกว่านะครับผมแบรนด์อันที่ผมมีแล้วนะเดี๋ยวนะ อันไหนผมมีแล้วบ้างน่าจะเป็นตัวเอ้ยกลอซ่าตัวนี้ก็ยังไม่มีตะกาตัวนี้ก็ยังไม่มีอ่ะแบรนด์ตัวนี้ไปกันแล้วกันนะครับผมนะโอเคครั้งแรกนะครับผม9เพชรนะครับผมจัดไป โอเคเป็นกล่องสุ่มสกินปืนนะครับจัดไปครับ49เพชรผมอยากได้บาเลตมากเลยอ่ะ99เพชรมา โอเค149โอ้โหขอออกได้ไหมขอแบบ199แล้วออกเลยได้ไหมขอร้องเถอะแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อโอ้โหไม่ออกว่ะท่านผู้ชม249ก็ได้วะขอหน่อยว่ะโอ้โหไม่ได้ เกลือไปปะวะขอมอไฟขอมอไฟขอมอไฟสวยเป็นไงสั่งได้ดั่งใจผมบอกแล้วมอเตอร์ไซค์คลามลายนะครับผมตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีค่าสถานะด้วยแล้วก็ มันสวยด้วยนะครับผมมันรูปทรงเป็นมอเตอร์ไซค์จริงๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็กำลังจะหมดแล้วนะครับผมจราชนนะครับผมไปสุ่มกันได้นะครับผมตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะครับผมแล้วก็มีตู้ 8T ตัวนี้นะครับผมราคาการสุ่มก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วผมก็น่าจะไม่ได้สุ่มให้ดูเพราะผมก็มีหมดแล้วนะครับผมภายในตู้นี้นั่นเองก็เราไปสุ่มกันได้นะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นนี่ครับผมกิจกรรมแฟชั่นนะครับผมคอลเลกชันปาร์ตี้นั่นเอง ตัวนี้ก็น่าจะเคยเล่นกันแล้วนะกิจกรรมประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูเลยดีกว่าว่ากดพิเศษ1ครั้งมันจะออกโอ้โหแล้วออกเป็น skin มอเตอร์ไซค์ด้วยนะ49เพชรถือว่าคุ้มนะครับผมแล้วก็มีการลดราคาด้วย1ครั้งอุ้ย9เพชร เอ้ยเท่าไหร่เมื่อกี้4เพชรป้าได้แบบกระเป๋ามาเลยอ่ะถือว่าคุ้มนะแต่ว่าผมมีแล้วไงประเด็นอ่ะ ไปฮะโอ้โหกระเป๋าออกฮะเมื่อสุ่ม5ครั้งพิเศษนะครับผมจะได้รับรางวัลใหญ่1รางวัลนั่นเองนะครับผมว่าของมันคุ้มนะเนี่ยเอ้า อันไหนมีแล้วไม่ได้ซ้ำด้วยท่านผู้ชม คือแบบโคตรจะดี โคตรจะดีนะครับผมบอกเลยนะ อันนี้คือแบบ โอ้โห ดีจัดอะผมบอกเลยกิจกรรมแฟชั่นคอลเลกชันตัวเนี้ยนะครับคอลเลกชันปาร์ตี้นั่นแหละ นะครับผมก็มีเป็นท่าทางใหม่ตัวนี้ด้วยนะครับผมนี่ท่าทางกดทีมนะครับผมเดี๋ยวเราลองสุ่มแชทโลกเข้าไปกดไหม แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะครับผมมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ด้วยนะครับผมน่าจะดีที่สุดแล้วมั้งเอ้ยตัวนี้น่าจะดีกว่าป้าบวก damage แต่ตัวนี้มันเท่กว่านะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมมีอะไรอีกไหมท่านผู้ชมแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกจะแจกไปนะครับผมแล้วเอ้ยมีตัวนี้ด้วยนี่หว่าที่ผมบอกจะแจกเป็นตัว ตัวนี้ไปนะครับผมตัวระเบิดเนี่ย49เพชรเนี่ย3รางวัลนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นชื่อรายชื่อผู้โชคดีไว้ให้นะครับผมมาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้นะครับผมก่อนเที่ยงคืนนะครับผมก่อนเที่ยงคืนนะผมบอกเสมอนะว่าให้กดกระดิ่งคลิปผมไว้นะครับผมนะโอเคก็ก่อนเที่ยงคืนนะครับผมมาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อผู้โชคดีไว้ให้นะครับผมมี2ท่านที่ทำตามกติกาครบถ้วนนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับผมก็น่าจะได้แค่2คนนี่แหละนะครับผมนะแล้วก็อย่างอื่นก็มีตัวนี้ใช่ไหมนกฮูก นะครับผมค่าสถานะก็ตามนี้เลยเพิ่มขอบเขตในการ mark ตำแหน่งศัตรูนั่นเองในการสแกนนะครับผมก็ประมาณนี้ไปสุ่มไปเติมรับกันได้นะครับผม1เพชรนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้มั้งไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับผมพวกกิจกรรมนะครับผมก็มีตามนี้เลยแล้วก็ลืมไปนะครับผมมีตัวนี้มาด้วยนะเดี๋ยวนะ ตัวนี้นะครับผมร้านค้าแลกเปลี่ยนคริสตัลก็มาแล้วนะครับผมที่หลายๆคนรอคอยเนาะอ้าวทำไมชุดนี้มันบั๊กล่ะ มันต้องเป็นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะมันต้องเป็นชุดแวมไพร์ไม่ใช่เหรอ มันบั๊กแบบนี้ อ๋อแล้วก็มีตัวนี้ด้วยท่านผู้ชมที่ผมบอกนะครับผมแต่ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับผมก็ซื้อไปเลยก็แล้วกัน นี่เปิดไปเลยฮะ แล้วเหมือนว่าจะมีเนี่ยภารกิจตัวเนี้ยนะครับผมมาแล้วก็ให้เราทำด้วยใช่ไหม เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ นี่ตัวนี้ไม่ใช่มันกดเข้าตรงไหนอะ นี่ไงนี่ก็ได้มาแล้วก็ได้คืนนะครับผมนี่ตามวันที่เลยนะครับผมจะ18ถึง24นะครับผมจะรับคืนเป็น150เพชรนะครับผมแล้วก็25ถึง31รับคืน250เพชรนะครับแล้วก็วันที่1ถึงวันที่7เนี่ยรับคืนอีก99เพชรนั่นเองนะครับผมก็มันให้มา3วันเนาะก็รับไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวนี้ก็รอเวลาอย่างเดียวนะครับผมน่าจะใช่น่าจะรอเวลาแล้วก็เอาจิ๊กซอว์ที่เราได้มาเนี่ยมารับเพชรคืนนะครับผมตามนี้ทำไมเขาไม่ให้รับทีเดียวเลยวะ มันน่าจะเป็นการตลาดของเขานะครับผมนะโอเคก็ตามนี้นะครับผมคลิปนี้เรามาแจกนกฮูกกันอีกดีไหม มันมีกี่วันนะตัวเนี้ยมีโอ้ยมีตั้ง5วันคนดูเดี๋ยวมาแจกแจกคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะแจกคลิปนี้เลยก็ได้นะครับผมนะนกฮูกแจกทั้งหมด10ตัวไปเลยไหม นกฮูกแจก10ตัวเลยท่านผู้ชมเอ้ยมันเติมขั้นต่ำเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้เหมือนกันที่เดี๋ยวกูหมดตัวแล้วเนี่ย เอาสัก นกฮูก5คนก็ได้อะ นกฮูก5คน นะครับผมนกฮูก5คน5รางวัลนะครับผมกติกาก็ กติกาเอาไงดีท่านผู้ชม เอาเป็นว่าคุณชอบอะไรในคลิป Mark AP นี่เป็นคำถามแบบปลายเปิดไม่สามารถก๊อปกันได้ ชอบอะไรในช่อง Mark AP นะครับผมทำไมถึงมาดูช่อง Mark AP แล้วก็อันนี้สำคัญนะ คอมเมนต์ UID ชื่อ Facebook ชื่อตัวละครพร้อมกับคำตอบมาให้ครบถ้วนนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนคลิปที่แล้วที่ไม่ได้เนี่ย ก็คือคอมเมนต์ไม่ครบถ้วนนะครับผมโอเค น่าประมาณนี้ก็แล้วกันก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็ผมลืมไปกดในแชทโลกเลยไม่เป็นไรกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรูมว่ะ